สวัสดีค่ะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคนทำกินเองไม่ต้องซื้อนะคะ เมนูวันนี้นะคะลาภปากอีกแล้วค่ะทุกคนยำมาม่า3รสนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานไปดูกันเลยค่ะ มาม่าวันนี้นะคะ3ซองค่ะ ไก่ยอไส้กรอก กะหล่ำปลีหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มทอง หอมใหญ่ หอมแดง ขึ้นช่าย ต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศค่ะ หมูแดงสับนะคะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดเราก็ลวกกันเลยนะคะ ใส่ไส้กรอกแล้วก็ไก่ยอลงไปก่อนนะคะ เมื่อสุกก็ตักขึ้นเลยค่ะ ต่อด้วยกะหล่ำปลีนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เอาแบบกรอบๆจะอร่อยค่ะ เห็ดเข็มทองลงปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะคะเทน้ำออกเหลือน้ำแค่นี้แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ สุกแล้วนะคะ ทุกคนลวกมาม่าต่อเลยค่ะ มาม่าไม่ต้องลวกนานนะคะ เพราะว่าเส้นจะเละค่ะทุกคน นี่แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ 7 ช้อนนะคะ ต่อด้วยน้ำปลา 7 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสมาม่าลงไปเลยหมดนี่เลยค่ะ 3 ซอง ใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกโขลกแล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ชิม โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำหมูสับลงไปด้วยนะคะ สักนิดนึง แล้วก็ใส่เครื่องที่เราทำเตรียมไว้ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ โอเคแล้วค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ทุกอย่างลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ น้ำลายไหลแล้วค่ะทุกคน หอมมากๆค่ะ ตอนนี้ใส่มาม่าลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกให้ทั่วเลยค่ะ ส่วนมะเขือเทศกับเห็ดเข็มทองใส่สุดท้ายเลยค่ะ คลุกอีกรอบนึงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ยำมาม่า3รสลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ